การงานอันไม่มีโทษ การงานอันไม่มีโทษหมายถึงการถืออุโบสถศีล ศีลแปด และการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ให้รื่นรมย์ การซ่อมสะพาน รวมถึงมีจิตอาสา เบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ เป็นต้น การสมาทานอุโบสถศีล เป็นมงคล เพราะเป็นการฝึกตนในธรรมขั้นสูง ส่วนการมีจิตอาสา ท่านจัดว่าเป็นงานอันโทษไม่มี ก็เพราะทำให้ชีวิตของผู้นั้นมีค่า เป็นที่น่าสรรเสริญ น่าเจริญรอยตาม คู่ควรแก่การจดจำและรำลึกถึง ลองนึกถึงบุคคลต่อไปนี้ดูเถิด แม่ชีเทเรซา อุทิศตนช่วยคนยากจนมากมายนับไม่ถ้วน ทำให้ท่านกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาอาทรที่สัมผัสได้ในโลกนี้ มารยายูซาฟไฟ เด็กหญิงชาวปากีสถานที่อายุเพียง 16 ปี เธอเป็นเด็กหญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 2557 เนื่องเพราะเธออุทิศตนชนิดที่ต้องวางชีวิตลงเป็นเดิมพัน เพื่อเรียกร้องสิทธิในการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนทั่วโลก คนที่มีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาตินั้น เป็นคนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่า ชีวิตของเขาไม่มีคำว่าสูญเปล่า